ส่วนเรื่องของบิ๊กบอสชาวจีนที่เป็นเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะก็ถูกพาตัวไปฝากขัง แล้วศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วย ในขณะที่ตำรวจก็เจอฐานที่ตั้งแล้วนะคะ บอกว่าอยู่ที่เมืองพนมเปญค่ะ แม้ว่าผลการสอบปากคำทั้งนายยี่แล้วก็นายลี่ที่เป็นบิ๊กบอสชาวจีน เครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาจะให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา แต่ตำรวจบอกไม่เป็นไร ฉันมีหลักฐานเพียงพอจ้ะก็เลยคุมตัวไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังใน 4 ข้อหาด้วยกันนะคะ ทั้งร่วมกันฉ้อโกงประชาชน หลอกลวงนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ แล้วก็เป็นธุระจัดหาบัญชีม้ารวมไปถึงความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยมีการยื่นขอประกันตัวในชั้นศาล แต่ศาลท่านก็พิเคราะห์แล้วไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ เพราะว่าคดีมีอัตราโทษสูงก็กลัวว่าจะหลบหนีค่ะ
ค่ะทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยด้วยกับความคืบหน้าการขยายผลติดตามอายัดทรัพย์ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยว่าตำรวจไปเจอกระเป๋าวอลเล็ตลับค่ะกระเป๋าวอลเล็ตลับเนี่ยคุณผู้ชมใช้เก็บเหรียญสกุลดิจิทัลนะเป็นเงินประมาณ 2,500,000 USDT แต่ถ้าคำนวณเป็นเงินไทยก็ประมาณ 84 ล้านบาททีเดียว
โอ้
แล้วก็ยังไปพบแชทสนทนาเกี่ยวข้องเป็นธุระจัดหาเคลื่อนย้ายส่งคนไปประเทศเพื่อนบ้านฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังเจอฐานที่ตั้งแล้วนะคุณผู้ชมที่เมืองพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะ เชื่อว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่ใช้ตั้งออฟฟิศสำหรับการเป็น call center แล้วก็ใช้ในการหลอกลวงขายสินค้าด้วยโอ้ทำหลายอย่าง
ค่ะ
หลักฐานก็มีนะคะ หลักฐานทั้งหมดที่เจอเนี่ยแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าขอยังไม่เปิดเผย เพราะว่าเดี๋ยวเรายังต้องขยายผลในการจับกุมต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ปราบปรามกันให้แบบราบคาบไปเลยนะกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะว่าคนเดือดร้อนกันจริงๆแล้วก็ตกเป็นเหยื่อเยอะมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ